กำลังเดินทางไปอำเภอวังยางค่ะไปทางลัด มาทางบ้านน้องนางเลิงโคกก่องแล้วมันจะผ่านที่ไหนเธอ โคกก่องเราจะเป็นกุลคุ ประมาณกี่กิโล ประมาณยี่สิบกิโล ถ้าถ้าทางไม่ลัดล่ะ ก็จะเยอะกว่านี้ ยี่สิบกิโลนี่หมายถึงถึงบ้านเลยหรือว่าถึงทางถนนใหญ่
ถนนใหญ่
อ๋อ ยี่สิบกิโลคือจาก จากโพนสวรรค์ ผ่านไปทุกกุลคุถึงถนนใหญ่เนาะประมาณยี่สิบกิโล นี่ยังเป็นเขต บ้านโคกก่อง โคกก่องอำเภอโพนสวรรค์ เป็นหน้าร้อนแล้วนะคะช่วง เดือนเมษาใกล้จะถึงสงกรานต์แล้ว วันนี้ก็วันที่เจ็ดเมษายน เป็นบ้านโคกก่องค่ะผ่านหมู่บ้านโคกก่อง ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม สิบเจ็ดกิโลถึงค่ายพยอด อันนี้เลยโคกกอกมาแล้วนะคะ เป็นป่ายาง ถ้าเป็นตัวจังหวัดก็อีกประมาณสามสิบแปดกิโล ถนนจะเป็น ถนนลาด